สวัสดีครับคุณครู และท่านผู้บริหารโรงเรียน ทุกท่านนะครับในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ ขออนุญาต และก็ขอถือโอกาสพบปะ ท่านผู้บริหารและเพื่อนครู โดยการนิเทศทางไกลนะครับ ผ่าน สื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ระบบ ไลน์ นะครับ วันนี้ขอคุยเรื่องของ ดี แอล ที วี นะครับซึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่ อยู่ในยุทธศาสตร์ที่ ห้า ไอ ซี ที เพื่อการศึกษานะครับ และ อยู่ในตัวชี้วัดความสำเร็จตามยุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ของสปท.นะครับ ซึ่งตัวชี้วัดดังกล่าวนะครับคุณครูหรือผู้บริหารสามารถดาวน์โหลดได้ตามที่อยู่ที่ให้นี้นะครับ ในตัวชี้วัดบอกว่าร้อยละหนึ่งร้อยของสถานศึกษา ต้องใช้รูปแบบ ดี แอล ที วี หรือ ดี แอล ไอ ที หรือ อี ที วี นะครับได้เหมาะสมกับการเรียนรู้ของผู้เรียน แปลว่า สองร้อยสามสิบสาม โรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะครับ จะต้องจัดการศึกษา โดยใช้ ดี แอล ที วี หรือ ดี แอล ไอ ที หรือ อี ที วี นะครับ สำหรับโรงเรียนขนาดเล็กในเขตพื้นที่การศึกษาของเรานั้น ได้ดำเนินการมาหลายปีแล้วนะครับและประสบความสำเร็จ เช่น โรงเรียนบ้านคณานะครับ โรงเรียน บ้านลำดวนพัฒนา นะครับ หรือโรงเรียนบ้านเตาแดก โรงเรียน บ้านตะเคราะห์นะครับ โรงเรียนเหล่านี้นะครับจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลการสอบ โอเน็ต ต่างๆนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ที่สำคัญนะครับ ช่วยแบ่งเบา และลดภาระคุณครูได้นะครับในเรื่องของการ เรียนการสอนนะครับ คุณครู จะมีบทบาทเป็นเพียงผู้ช่วย นะครับ ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับ ก็จะมีคุณครู เขาเรียกว่าคุณครู พระราชทานจากฟ้านะครับ ช่วยสอน นะครับซึ่งเป็นคุณครูที่ จบมาตรงกับ วิชาที่สอนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพ เรื่องของการเตรียมการเรียนการสอนนั้น มีประสิทธิภาพกว่าแน่นอนนะครับ ที่สำคัญสอนตรงตามหลักสูตร ตามตัวชี้วัด นะครับ เท่ากับเรามีคุณครูสองคนนะครับ ในห้องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำนะครับให้โรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ได้ นำเรื่องการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ หรือ ดี แอล ไอ ที หรือ ดี แอล ที วี นะครับ หรือ อี ที วี ไปใช้ ในโรงเรียนของท่านด้วยนะครับ ในระยะเริ่มต้นเริ่มแรกนั้นอาจจะใช้ เพียงบางสาระการเรียนรู้ก็ได้นะครับหรือบางชั้นบางห้องก่อนนะครับเพื่อทำการทดลองดูนะครับว่า จะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ แต่อยากให้ดำเนินการ ทุกโรงเรียนนะครับ และก็ต้องดำเนินการทุกโรงเรียนด้วยนะครับเพราะว่า ตัวชี้วัดความสำเร็จตามยุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษา ในแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ของสพท.นะครับ บอกชัดเลยนะครับว่าร้อยละหนึ่งร้อยของสถานศึกษาต้องใช้รูปแบบ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที หรือ อี ที วี ได้เหมาะสมกับการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ สองร้อยสามสิบสาม โรงเรียน จะต้องใช้ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที หรือ อี ที วี แน่นอนนะครับ วันนี้นิเทศทางไกลกับผมเฉลิมชัยถึงดีเรื่องของ ดี แอล ที วี จากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ